สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับออมนะคะ ที่บริษัททอโต้นะคะ วันนี้จะมาอัปเดตนะคะ สต็อกรถราคาที่ไม่ถึง 300,000นะคะ แล้วยังจัดไฟแนนซ์ได้อีกนะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะพี่ๆวันนี้นะมารีวิวรถให้ชมนะคะ ที่บริษัททอโต้นะคะ สาขาที่ 2 เลยนี่ อยู่ถนนสุวินทวงศ์นะคะ ซอย1/1นะคะ อยู่เขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะ ติดกับแยกมีนบุรีเลยนะ แล้วคันนี้นะคะได้เป็น Toyota Altis นะ เครื่องยนต์ 1.8 ตัว E นะคะ รถปี 2013 นะคะ แล้วยังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 2.79%เท่านั้นเองนะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,000 กว่าบาทนะคะ แล้วผ่อนแค่ 6 ปีเท่านั้น มารับชมรายละเอียดตัวรถกันก่อนเลย ในส่วนของกระจังหน้านะคะ คันนี้ก็ได้เป็นกระจังหน้าสีดำนะ มาพร้อมกับโลโก้ Toyota ที่เป็นโครเมียมนะคะ ไฟหน้าได้เป็นแบบ multi-reflector นะคะนี่ ใส่สเกิร์ตมาให้แล้วนะ รอบคันเลย เราติดตั้งสเกิร์ตมาให้แล้วรอบคันนะคะ คันนี้ก็จะได้เป็นล้อแม็กอลลอยเดิมโรงงานนะคะ พี่ๆขาดูซุ้มยาง ใหม่มากกิ๊บไม่มีหลุดหายเลยนี่กิ๊บไม่มีหลุดหายเลยนะ ไฟเลี้ยวนะคะ กระจกมองข้างมีให้ครบเลย มือเปิดนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มาดูในส่วนของภายในกัน ภายในคันนี้ก็จะได้เป็นสีเบจตัดกับสีดำนะ นี่สวยๆพวงมาลัยเป็นแบบ power 3 ก้านนะคะ วิทยุเดิมโรงงานนะคะ พี่ๆขาแล้วก็ได้เป็นแบบแอร์ก็ได้เป็นออโต้แล้วก็ได้เกียร์ออโต้ด้วยนะ นี่ ตัวเบาะของเขาก็จะได้เป็นเบาะหนังนะ นี่เดินได้ตะเข็บแดง นี่เบาะสวยๆเลยนะคะ พี่ๆขานี่แล้วราคาโคตรดีเลย น็อตนี่ไม่มีขยับ น็อตฝาประตูไม่มีขยับนะ นี่สองฝั่ง ไม่มีขยับไม่มีแกะเลย ไม่เคยเปลี่ยนประตูมานะคะ ลูกค้านี่ ภายในกิ๊บๆเลยใหม่มาก ใหม่มากๆนะ ฟิล์มคิ้วกันสาดนะคะ เราติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วทั้ง 4 บานเลย ตัวเบาะนะคะ ด้านหลังก็ได้เป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันนะคะ ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดนะ พื้นที่ด้านหลังของเขาค่อนข้างกว้างเลยนะคะ ลูกค้านั่งสะดวกสบายมากๆ แล้วยังแถมพรมกระดุมไปให้แล้วรอบคัน หัวน็อตนะคะ สวยๆสวยๆเลยนะพี่ๆถ้าใครที่กำลังตามหาอยู่นะ ต้องรีบนะคะ ตัวรถนะคะ เหลี่ยมสันคมชัดแบบนี้ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะคันนี้ก็ได้เป็นไฟท้ายเดิมโรงงานนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ ให้ 2 จุดมาพร้อมกับกล้องหลังที่ติดตัวรถนะคะ สปอยเลอร์หลังนะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ฟิล์มนะคะมัน เสื่อมสภาพแล้วนะ เดี๋ยวเราจัดการเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลย แล้วโครงสร้างรถฝั่งนี้นะนี่ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาดูลูกค้ารถสวยบอดี้เดิมทั้งคันนะ นี่บอดี้เดิมทั้งคันเลย กระจกแท้เดิมทุกบานของโตโยต้าเลยนะคะ แล้วตัวเบาะฝั่งนี้นะ ไม่มีฉีกขาด พี่ได้ไปราคานี้โคตรคุ้มเลย ได้ไปราคานี้ถือว่าคุ้มมากๆนะ หัวน็อตนี่เดิม เดิมหมด สภาพภายในโดยรวมแล้วเขาโอเคมากๆนะคะ ลูกค้า ตัวเบาะฝั่งนี้ก็ไม่มีฉีกขาดนะ นี่ สวยๆ แผ่นเพจตรงปีเลยนะคะ ปี 2013 นะคะ หัวน็อตไม่มีแกะดู แล้วดูคอนโซลด้านหน้า ไม่มีรอยแตกหรือว่าขีดข่วนเลย สำหรับใครนะคะที่กำลังตามหาอยู่นะ ต้องรีบจัดแล้ว ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ คันนี้ได้เป็น Toyota Altis นะคะ เครื่อง 1,800 ตัว E ปี 2013 มาพร้อมกับราคาค่าตัวเพียง 249,000 นะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,000 นะ คันนี้จะได้ผ่อนได้ประมาณ 6 ปีนะคะ ลูกค้า นี่ผ่อนได้ประมาณ 6 ปีนะ หากใครสนใจนะคะ เรายังมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทุก 77 จังหวัดเลย อยากออกรถนะคะ อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถทักเข้ามาคุยรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0834428762 นะคะ เบอร์นี้ลูกค้าสามารถแอดไลน์ได้เลยนะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปต่อๆไปอีกสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ